Drones, patrols,
โดนหน่วยลาดตระเวนพวกมันมาที่นี่จริง
definitely set up shop here.
สวัสดีครับทุกท่านที่หลงเข้ามา ดูหรืออาจจะไม่มีคนหลงเข้ามาดูเลยก็ได้
They must have Hellman locked up somewhere. But V, see that?
เรามา ตามหา
The pumps look pretty good. Not what you would find if the place were closed.
ฮิว แมนนะครับ โอ้โห
The bastards might have managed to call for transport.
คนโคตรเยอะนะครับ
We'll know soon enough.
แท็กไว้ก่อน มีโดรนด้วย บู๊ไงวะเนี่ย ต้องถามว่าสเตลไว้ไงดีวะ จะบู๊อีกแล้วเหรอ มันโล่งมากเลยพื้นที่เข้าไปอ่ะ เฮ้ย ป้อมปืนดำดิน <laughs>
Time for the festivities.
โอ้โห โอ้โห โอ้ แม่งโคตรยากเลยเว้ย <laughs>
Drones, patrols,
ไม่คิดว่ามันจะยากขนาด นี้เนี่ย
definitely set up shop here.
โอ้ โห
I see. They must have Hellman locked up somewhere. But V, see that?
มันทั้งโดนมันทั้ง อะไรเลยอ่ะมันเกินไปป่าวะ
The pumps look pretty good. Not what you would find if the place were closed.
ไอ้เหี้ย
The bastards might have managed to call for transport.
We'll know soon enough.
นี่คืออะไรเนี่ย ไม่รู้ไม่สนละ พื้นที่ศัตรู
I don't know. I couldn't get the terminal working.
เอ้า
Not even on broadband?
เดินไปอย่างนี้เลย
What, so all Night City and your mom could hear a
เก็บไอ้นี่ก่อน ไอ้นี่แหละมันทำเราตายอ่ะ โคตรเหี้ย
They tear our balls off for that one. Yeah, but if we lose a passenger, they'll shoot us dead.
ฆ่าไปเลยหนึ่ง สไนแม่งทำเราเหนื่อยจริง แค่ไหนวะ ใจมึงเร็วๆสิ ใครเห็นกูเนี่ย มึงเห็นได้ไง คือผมอยากไปจัดการตัวข้างในก่อนมากเลย ไปไงวะ โดดลงไม่ได้นะครับ โดดลงแล้วแตกแน่นอน เอ้า น้ำหนัก ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ได้อยู่ หันหน้าไปทางไหน F ฆ่า ตรงนี้ประตูนะครับ ทำไมมันต้องมีเครื่องหมายวะ
I'm in.
ฉันเข้ามาแล้ว
He has to be here.
เฮลแมนต้องอยู่ข้างในแน่
Won't get out of this alive, you bastard!
โอ้โห มึงโดน มึงโผล่มาต่อหน้าอย่างนี้ นี่ไง นี่ไง ตรงไหนวะ อ๋อ ยิง ยิง โดน ในต้องอย่างนี้ดีนะผมว่า เพราะว่ามันมีที่แอบ โอ้โห เอา เกาะหนาเลยไอ้สัตว์ เกาะหนาเหรอ อ้อมหลังกูด้วย โคตรเหี้ย มา โอ้โห อย่าล้อมหน้าล้อมหลังดิวะ โอ้ แม่ง มันล้อมหน้าล้อมหลังอะ โอ้ยมึงอย่าใส่กระสุน มึงออกไปก่อน ไอ้เหี้ยแม่งล้อมหน้าล้อมหลังไอ้ป้า เริ่มรู้สึกว่า AI ฉลาดแล้ว ไม่ใช่โง่แบบ มันต้องอย่างนี้ล้อมหน้าล้อมหลัง มันจะท้าทาย ไอ้ฮิวแมนมันตายแล้วเหรอวะ ไอ้คนที่นั่งอยู่นั่นน่ะ เอ้า แล้วไปไหนกันหมดอ่ะ เอ้า ของเต็มอีกแล้ว เปิดไม่ได้ แล้วมันอยู่ไหนกันหมดวะ เอามันอ้อมหน้าอ้อมหลังอีกแล้ว ใจเย็นดิ อ้อมหน้าอ้อมหลังอ้อมหน้าอ้อมหลังโอ้ปืนแรงมากเลยปืนเนี้ย ตรงนั้น ฮะข้างบนเหรอ ไม่เป็นไรครับ เซฟไม่ได้เรามาหาไอ้หมอนี่
Don't shoot, I'm unarmed.
อย่ายิงนะฉันไม่มีอาวุธ
The hell are you doing here?
เอาแล้วแกมาทำอะไรที่เนี่ย
It's my station.
นี่มันเป็นปั๊มน้ำมันฉันชื่อมาร์ตี้
Name's Marty. Those fucking suits rode up like they owned the place.
พวกสูตร นั่นขับเข้ามาเหมือนเป็นเจ้าของที่นี่เอาทุกอย่างไปแล้วก็ขังฉันมานี้
Took everything. Put me here and locked the door.
เอ้า
Brought a man with him. A man I need.
มีคนหนึ่งมาฉันต้องการเป็น
Civilian.
พลเรือนนายน่าจะเห็นเขา
You must have spotted.
Mm-hmm. I ain't blind.
ฉันไม่ได้ตาบอดมันขังเขา
Where are they holding him?
Old garage.
ไว้ที่ไหนโรงรถเก่ามีข้างบน
Room upstairs.
น่าจะขังเขาไว้
Probably keeping them there.
Thanks.
ที่นั่นแหละ
I were you,
ขอบคุณนะ ถ้าฉันเป็น
I'd stay put for a few.
นายฉันจะซ่อนตัวให้ดี
Exactly my intention.
ก็ตั้งใจจะซ่อนอยู่แล้ว
Know where they're keeping Hellman.
ดูไหมมัน ขังเฮลแมนไว้ข้างไหนฉันกำลัง
Going in.
Okay,
เข้าไป
covering you.
You even get any customers out here?
ที่นี่มีลูกค้าด้วยเหรอ
Shit, anyone even drive this way?
บ้าจริง มีคนขับรถมาที่นี่เยอะใช่ไหม
Anyone who don't like refueling with cameras watching them.
พวกนี้ก็ เติมน้ำมันแหละ
Not many, sure, but they're all big tippers.
ไม่เยอะก็ จริง แต่พวกนั้นทิปเยอะ เข้าใจที่พูดไหม
Get me?
In exchange for your terrible memory.
เพื่อแลก ความทรงจำอันแสนสั้นของนายเหรอ
<laughs> Don't you worry. I'll forget you too.
ไม่ต้อง ห่วงหรอก เดี๋ยวก็ลืมเอง ไหนวะ เซฟไม่ได้เลยนะครับ ไม่อยากพลาดเนี่ย โอ้ปืนนี้สุดยอดอ่ะ ผมว่ามันต้องดักเราแน่เลย ยังไม่เจอ ทำไมประตูปิดอ่ะ เฮ้ย
Who sent you?
Hey, easy.
เดี๋ยวเดี๋ยว
We gotta talk.
Who are you working for? Yorinobu Arasaka. Do you wish to take me back home?
โยริโนบุอาราสกะเหรอ หรือจะเอากลับไป
Shitty brat. He's about to either scream or run.
ปอดแหงชะมัด เดี๋ยวก็ คงกรีดร้องไม่ก็วิ่งหนี
Shut him up already.
Not a fan, I take it.
ไม่ชอบเขาเลยสิ
You haven't found a fan in him either.
เธอก็คงไม่ ชอบเขาเหมือนกันแหละ
Motherfucker doesn't know who to be scared of more, you or Arasaka.
ไอซาเรลนั่นไม่รู้ว่าต้องกลัวใคร มากกว่าระหว่างเธอกับอาราสกะ
Not a fan, I take it.
เอาโหพอ
You haven't found a fan in him either. Motherfucker doesn't know who to be scared of more, you or Arasaka.
แล้วเราทำไง อัดเฮอร์เมนให้สลบ
Don't take this personally.
บอกว่าจะไม่โกรธกันนะเพื่อน เอ้า อย่างนี้เลยเหรอ
Seem to recall you were gonna tell Takemura where you got Hellman.
ดูเหมือนว่าฉันจะจำ ได้ว่า เธอบอก
Yeah, just a sec.
ทาเคมูระ
I'll call him.
เอ้า แล้วไงอ่ะ โทรหาทาเคมูระ
Just remember, you have Hellman, and that's one hell of a card.
อย่าลืมนะว่าเธอได้ตัวเฮลแมนมาแล้ว นั่น ทำให้ เธอเป็นต่อ
Try to win something.
Takemura saved my life, remember?
ซาคูมิระ save
Because it was in his fucking interest to do so.
เอ้ยช่วยชีวิต ฉัน พอมันได้ผลประโยชน์จากการ ทำงานยังไงล่ะ
Still just biz.
มันเป็นแค่ธุรกิจ
He's no friend of yours.
ไม่ใช่เพื่อนเธอ
Takemura, good news.
ทาเคมุระ
Got Hellman.
ข่าวดีได้ตัวเฮลแมนแล้ว มีชีวิตใช่ไหม เขาว่าไงบ้าง
Alive. Alive.
ยังเป็นอยู่
Not too talkative now.
แต่ยังพูดมากไม่ได้
Taking him to the Sunset Motel.
ตอนนี้กำลังพาเขาไปที่ซันเซ็ตโมเทล เดี๋ยวฉันไปหา รอ ที่นั่นแหละ
You got it.
เข้าใจแล้วไว้เจอกันนะ
See ya.
โอ้โห กูแบกเนี่ยนะ
Better take him somewhere you can talk in peace.
พาเขาไปที่ไหนสักแห่ง คุยกันอย่างสงบเถอะ จริง อ้าว คือกูจะออกไปไงเนี่ย สงสัยจริง มึงเสียงยิงปืนข้างนอกเต็มเลยเนี่ย
Looks like your new chimbas are here.
เอ้ย โห เพื่อนของเธอจะ มาถึงแล้วสินะ
Is that him?
Sure is.
นั่นเขาเหรอ ใช่แล้ว
Take him outside. Toss him on the bike.
พาเขามา ข้างนอกแล้วก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์ ซะ
So the guy, Mitch and Panam came out to rescue him?
เอ้า
That is the word.
อ้าว
The AV that came down and Scorpion,
อ๋อ
Stay right there.
อยู่นี่นะ
it's all related.
Had no idea
The cavalry has arrived.
กองหนุนมาแล้ว
we'd landed the
Mitch gathered together a few Aldecaldos.
มิดรวบรวมพวกอัลดิคาโดมาได้บางส่วน
Road was clear. I don't think we were spotted.
ถนนโล่งฉันไม่คิดว่าจะมีใครเห็นเรานะ
To me, all these things seem straight out of spec.
Still do better not to hang around too long.
แต่ก็ไม่ควรอยู่แถวนี้นานเลย
Mitch. We should talk to Mitch.
What do you plan to do with him?
จะทำอะไรกับเขาน่ะ
Just gotta ask him a few important questions.
แค่จะ ถามบางเรื่องจากเขาน่ะ
I sure hope you get some important answers.
หวังว่าจะ ได้คำตอบที่สำคัญบ้างนะ
Saul.
ซอ
Everything's done here.
อ๋อ คนนี้เห รอ
All clear.
ดูอย่างเคลียร์แล้ว
I heard Mitch is alive thanks to you.
ได้ยินมา ว่ามิดรอดมาได้เพราะเธอน่ะ
Thanks to V and Pan Am.
ต้องขอบคุณ วีแอนพานัม
They both saved my ass.
และพานัม ช่วยชีวิตใช่ไหมก็หวังว่าจะคุ้มค่านะ
I just hope he was worth it.
Saul, I tried to raise Scorpion.
ซอ ฉันพยายามบอกสกอร์เปียนแล้ว แต่เขา
Maybe I could help out somehow.
ฉันพอจะ ช่วยอะไรได้หรือเปล่า
I think you've helped enough.
ฉันคิดว่าเธอช่วยมามากแล้ว
I tried to stop him.
ฉันพยายามจะหยุดเขาแล้ว
Sure. Just turn around now.
ได้หันหลังกลับไปเลย นายถนัดเรื่องแบบนี้นี่
Let it all be damned. You're good at that, aren't you?
อ้าว ทะเลาะกันเฉย
Thanks for the support.
ขอบคุณที่ช่วย เหลือ
You helped us, we help you.
เธอช่วยเรา เราก็ ช่วยเธอ
Have a safe return.
กลับดีๆล่ะ เอ้ย งอน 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 แล้วมึงมาอะไรกันเยอะแยะเนี่ ย แล้วมึงมายืนหันหลังเฉยๆเนี่ย
Hey, don't worry about Saul.
ไม่ต้องห่วงเรื่องซอนะ
He'll get over it.
เดี๋ยวเขาก็ข้าม ผ่านมันไปได้
I don't give a damn.
ฉันไม่สน หรอก
He gives a damn about you, Pan Am.
แต่เขาแคร์เธอนะแพนัม
As soon as he heard what had happened, he ordered us to follow.
ทันที ที่เขาได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้น เขาสั่งให้พวกเราตามหาเธอ
He was worried something would happen to you.
กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเธอ ซอนั่นเหรอ
That was his?
นั่นมัน
Look, maybe you two don't see eye to eye at the moment, but your family, and Saul will do anything for family.
ฟังนะ บางทีเธออาจจะไม่ถูกกันนะตอน นี้ แต่พวก เธอก็เป็นครอบครัว เดียวกันและซอก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
The thing is,
ประเด็น คือ
am I even part of the family anymore?
ฉันยังเป็นส่วนหนึ่งของ ครอบครัวหรือเปล่า
You know you are.
เธอก็รู้นี่ว่าเธอเป็นกลับมาหาพวกเราเถอะ
Come back to us.
เออว่ะ เอ้า ชวนแล้วว่ะ
I understand.
ฉันเข้าใจนะ ขอเวลานะครับ
Sorry you had to witness that.
โทษทีนะ เธอต้องได้เห็นน่ะ บางครั้งอะไรอะไรก็เริ่มซับซ้อนดราม่าขึ้นเรื่อย
Things just get complicated. Dramatic sometimes. But
ๆ
I will manage.
แต่เดี๋ยวฉันก็จัดการเองได้ และเธอก็ระวังตัวล่ะ
And you
โอเค ไหม
look out for yourself, all right?
ครับผม
So,
แล้วเอาไงต่อ
what now?
กลับไปที่ไนท์ซิตี้เห รอ
Back to Night City?
Yeah.
ใช่ฉันก็คิดแบบนั้นแหละ
I mean, I think so. I have to sit and think
ฉันต้องนั่งคิดเกี่ยวกับทุกเรื่องเลย
about everything.
Saul, Mitch,
ซอล มิด
they really treat you like family.
พวกเขา ปฏิบัติต่อเธอเหมือนครอบครัว จริงๆนะ
Maybe you should give them a chance.
เธอให้โอกาส พวกเขาบ้างไหม
It is not that simple.
มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก
Like any family.
ก็เหมือนทุกครอบครัว พวกมันกำลังมา มีเวลา1 นาทีออกไปจากที่นี่ ไปกันเถอะ
I'm also headed out.
ฉันต้องไปแล้ว ดูแลมอไซค์
Take care of Scorpion's bike.
ของสกอร์เปียนดีๆล่ะ มันเป็นของเธอแล้ว
It's yours.
เอ้า เย้ได้ของฟรี ไอ้นี่มันจะสลบอีกนานไหมเนี่ย พลาดแล้วมึงจะนั่งไงวะ <laughs> มาแล้ว
Hey.
เฮ้ย
Where am I?
ฉันอยู่ไหน
What is this place?
ที่นี่ที่ไหน
Want to talk about your little invention?
อยากจะคุยเรื่องสิ่งประดิษฐ์ของนาย หน่อยไบโอชิปที่นายสร้างให้อาราส
Biochip you made for Arasaka.
Fine.
กะ ได้
But let's get one thing straight first.
แต่ฉันอยากรู้เรื่องหนึ่ง ก่อน
Yorinobu Arasaka didn't send you?
โยริโนบุอาราสกะไม่ ได้ส่งเธอมาเหรอ
No.
ไม่
This means you must have an offer for me.
ก็แปลว่า เธอมีข้อเสนอให้ฉันนะดิ
If your boss will pay more than Kang Tao, I believe we can talk.
ถ้า เจ้านายของเธอจ่าย ให้ฉัน มากกว่าคังเถาเราก็คุยกันได้นะ
Nobody sent me.
ไม่มีใครส่งฉันมา
I got a problem, and you're gonna help me.
แค่ ฉันมีปัญหาและ นายต้องช่วยฉัน
And what does that have to do with the biochip?
และนี่มันเกี่ยวกับ อะไรกับไบโอชิปล่ะ
Got Silverhand's construct in my head.
จะมี จิตซิลเวอร์แฮนด์อยู่ในหัวฉัน
It's literally driving me crazy,
มัน กำลังทำให้ฉันเป็นบ้า ฉันรู้ ว่ามันจะแย่ลงเรื่อยๆ
and I know it's only gonna get worse.
ถ้าฉันไม่ถอด มันออก
That is, unless I remove it.
ต รงๆไปเลยนะ ครับ
And that? None of that's on the billboards I saw.
ไม่มีป้าย โฆษณาไหนเขียน ว่าอาการแบบนี้ไว้แน่ เงื่อนไขก็เขียน
Not even a
Silverhand.
ไม่มี ซิลเวอร์แฮนด์
Construct? That's impossible.
จิต เป็นไปไม่ได้
Where did you get this biochip?
เธอได้ไบโอชิปนี้มาจากไหน
Clept it off Yorinobu Arasaka.
ขโมยจากโยริโนบุอาราส กะ เป็นงานของลูกค้า
Job for a client.
คนหนึ่งแต่โดนเบี้ยวไปแล้ว
The client left me out to dry.
And you decided the best place for it
แล้ว ก็เลยคิด ว่าที่ดีที่สุด
was in your own goddamn head.
<laughs> ใน หัวเธอเหรอที่จริงก็
Actually, wasn't a bad idea.
ไม่ใช่ความคิดที่เลวเลยนะ
Construct rebooted me when my own goddamn head took a bullet.
จิตมัน reboot ขึ้นมาตอน หัวฉันโดนยิง
I always knew Yorinobu's plan would fail.
ฉันรู้มา ตลอดว่า แผนของโย ริโนบุจะพัง
I just never imagined it would turn out like this.
แต่ฉันไม่เคยคิด ว่ามันจะเป็นอย่างนี้
Arasaka's prized tech really is in the very streets of the city.
เทคโนโลยีเลื่องชื่อ ของอาราสกะ มันอยู่กับคนเดินดินบน ถนนแบบเธอ
You have to remove the biochip from my system.
นายต้องถอดไบโอ ชิปออกจากตัวฉัน
It's not that simple.
มันไม่ง่ายอย่างนั้น
Look, you made the thing, didn't you?
นายสร้างเจ้า ปัญหานี่มาไม่ใช่เหรอ
So where's the problem?
If you're telling the truth,
แล้วปัญหาอยู่ตรงไหน ถ้าเธอ กำลังพูดความจริง
you slotted in a new experimental version of the biochip.
หมายความว่าเธอเสียบไบโอชิปเวอร์ชันทดลอง ตัวใหม่เข้าไปแน่
How's the prototype version different?
แล้ว มันต่างกันยังไงอะ
It's got a different
ต้นแบบอะ
engram, something more
engram ไม่เหมือนเหรอ
Where?
รู้สึกตัวได้เกี่ยว
aggressive.
The biochip is what's unique, not Silverhand's engram.
กาดกว่าไบโอ ชิปคือสิ่งที่ไม่เหมือนใคร ไม่ใช่ engram ของซิลเวอร์แฮนด์
The previous version of the chip was only used to communicate with
ชิปรุ่นก่อนๆถูกใช้ เพื่อสื่อสารกับ engram ที่ถูกบันทึกล่วง หน้า
And it was
pre-saved engrams.
เท่านั้น
rare as fuck and cost a fortune.
และมันก็หายาก แถมแพงมากด้วย
Yeah.
This one's rarer,
อันนี้หายากมากกว่า
meant to install and activate the engram in a new body.
มันถูก สร้างเพื่อติดตั้งปลูกถ่าย engram สู่ร่างใหม่
When I left Arasaka, the project was still in the trial phase.
ตอนฉัน ออกจากอาราสกะโครงการนี้ยังอยู่ในช่วงทดลอง อ้าว
How exactly was this new version supposed to work?
เวอร์ชันใหม่ นี่ควรทำยังไงอะ
Were you planning to have the engram kick people out of their own bodies?
นี่กะ จะให้ engram เตะคนออกจากร่างตัวเองเหรอ ดีไซน์บ้าบออะไรเนี่ย
Is that shit by design?
During the tests, we assumed that the body would be
ระหว่างการ ทดสอบ เราสันนิษฐานว่าร่างกายจะไม่
neurally indifferent during implantation.
สนใจระบบประสาทในระหว่างการปลูกถ่าย
You mean dead?
แปลว่าตายใช่ไหม
Yes,
ใช่
which makes what happened to you
สิ่งที่เกิด ขึ้นกับเธอถือว่าน่าสนใจมาก
interesting indeed.
อ้าว ใครซื้อได้มั้งวะ
How do you put a price on immortality?
เราจะกำหนดราคาอมตะยังไง ใครซื้อ
Who could even afford tech like this?
เทคโนโลยีนี้ได้บ้าง
Nobody.
ไม่มีสัก คน
This model was meant to remain in-house.
รุ่นนี้สร้างขึ้นมาเพื่อทดลองภายในโดยเฉพาะ
The prototype was Saburo Arasaka's personal commission.
ตัวต้นแบบเป็น ผลงานส่วนตัว ของอาราสกะ
He oversaw the entire project himself.
ควบคุม โครงการทั้งหมด คนเดียว
So if it weren't for Yorinobu, nobody would have found out.
ไม่ใช่เพราะโยริโนบุก็คงไม่มีใครรู้เนี่ย
And if not for you,
และถ้าไม่ใช่เพราะเธอโครงการนี้ ก็ไม่น่าประสบความ
the project would not have been a success.
สำเร็จ นี่คือการก้าว กระโดดที่แท้จริงเลยล่ะ
This is a true breakthrough.
อ้าวเราเป็นหนูทดลองเฉย
Yeah, great.
ใช
Your tech works.
่เทคโนโลยี
Now get it out of me.
ของนายใช้ได้ ตอน นี้เอามันออกไป
Well, well.
I would have to see it first.
ฉันต้องดูมันก่อน
Whoa, we just met.
เดี๋ยวเราเพิ่งรู้จัก กัน
Haven't built up that sort of trust yet.
เราไม่ได้สร้างความไว้ใจกันเลย
How did you think this was going to go?
คิดว่าเรื่องนี้จะ จบยังไงล่ะ
If you want me to help you, I must examine you.
ถ้าอยากให้ฉัน ช่วยก็ต้องให้วินิจฉัยเธอก่อน
Okay.
เสียบเข้าที่คอ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ
Unbelievable.
มันเหมือน กับ
It looks like...
Can't believe this suit's the one who's gonna help us.
ไม่น่าเชื่อ ว่าไอ้สูตรนี่จะ เป็นคนที่ช่วยเรา <laughs> หน้าโคตรเออ
Oh, fuck.
ห่าเอ้ย
What is it?
คืออะไรนะ
What a pity I won't be able to examine it fully.
ช่างน่า เสียดายจริงๆที่ฉันไม่ สามารถตรวจสอบได้อย่างเต็มที่
Yeah, real shame.
อ้าว
You could have been his guinea pig, too.
น่าเสียดาย มาก เธอเกือบจะได้เป็นหนูทดลองแล้วบอกมาว่าเอาออกมายังไง
Tell me how to get rid of it.
I'm afraid I have bad news.
ฉันเกรงว่าฉันจะมีข่าวร้าย เครือข่ายระบบประสาทของเธอเสื่อมไปแล้ว
Your neural network has completely deteriorated.
ไม่สามารถเป็นอิสระได้
It can no longer function independently of the chip.
จากชิปได้อีกต่อไป สิ่งเดียวที่ ฉัน
The only thing
พอทำได้ก็คือ
could
Woo-hoo, it's bargaining time.
วู้ฮู้ได้ต่อรอง แล้ว
is to give you information on a good clinic in Sweden.
คือการให้ ข้อมูล เกี่ยวกับคลินิกดีๆในสวีเดน พวก นั้นจะช่วยชีวิตเธอ
They'll help you through the terminal stages,
ไม่ต้องทนกับความเจ็บปวด
minimize the pain.
มากนัก สุดท้ายก็ต้องตายเหรอ
Wait, you said the project was in the trial phase.
เดี๋ยวนะนาย บอกว่าโครงการนี้ อยู่ในช่วงทดลอง
You don't actually know how it'll end.
โดยไม่รู้มันจะจบ ลงยังไง ใช่ใช่
Oh, I do. I just saw the construct devouring your brain.
ฉันเพิ่งเห็นจิตใหม่ กำลังกินสมองเธออยู่เลยฮะ
It's programmed to take over its new environment,
มันถูกตั้ง โปรแกรมให้ควบคุมสภาพแวดล้อมใหม่ไม่ว่าด้วยอะไรก็ตาม
at all costs. And your little meat brain is helpless against it.
และสมองน้อยๆของเธอก็สู้มันไม่ ได้ด้วย
So no matter what,
เพราะ ไม่ว่ายังไง
sooner or later the engram wins.
ไม่ ช้าก็เร็วเอ็นแกรมจะกินสมองฉัน
Yes,
ใช่
and from what I've heard about Silverhand,
และเท่าที่ฉันได้ยินเกี่ยวกับจิตซิลเวอร์ แฮนด์
that seems to be exactly his style.
นั่นก็เป็น สไตล์ของไอ้หมอนั่นด้วย
Huh, I see my reputation's grown into Arasaka legend.
ฉันรู้ว่า ชื่อเสียงของฉันมันกลายเป็นตำนาน ของพวกอาราสกะไปแล้ว
What exactly is going on in my head?
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับสมองของฉันกันแน่เธอนั่นแหละควรจะบอกฉัน
You tell me, what's it like to have two personalities?
รู้สึกยังไงกับการมีสองบุคลิก
Because it's not like you're hearing voices.
เพราะดูเหมือนว่าเธอไม่ได้ยิน เสียง
You are both yourself and Silverhand simultaneously.
หมอนั่นเลย เธอควรเป็นตัวทั้ง ตัวเองและซิลเวอร์แฮนด์พร้อมกัน
I can see him
ฉันเห็นเขาเธอยังพูดคุยกับเขาได้ด้วย
and talk to him.
You're not
เธอไม่ได้ คุยแต่ก็ใช่
talking, but yes, I understand what you mean.
ฉันเข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร
Have you noticed the construct's influence on your decision-making?
เธอ สังเกตเห็นอิทธิพลจิตต่อการตัดสินใจของเธอบ้าง ไหม
Sheesh, give it a rest.
ให้ตายเถอะจะพอเหรอ
When it comes to my decisions,
พอพูดถึงการ ตัดสินใจของฉันจอห์นนี่เป็นเพียง
Johnny really is just a voice in my head.
เสียงในหัวของฉันเท่านั้น
Maybe he has a different opinion, but he can't make me do anything.
บางทีเขา อาจจะมีความ คิดที่แตกต่างไปแต่เขาไม่สามารถสั่งได้
Agreed 100%. You are one fucking stubborn
เห็นด้วย 100% เพราะเธอมันดื้อชิบหาย
It's not as if one of you wins the debate.
ไม่ว่าใคร คนใดคนหนึ่งเถียงชนะ
The scale simply shifts,
แต่ตาชั่งมันจะขยับช้าๆแต่มั่นคง
slowly but surely.
อ๋อ
What do you mean?
หมายความว่าไงนะ
You will start doing things that were once unthinkable, at least to your old self.
เธอกำลังจะ เริ่มทำสิ่งที่ครั้ง หนึ่งตัวเธอเองก็คิดไม่ถึง
And you know exactly who he was.
และเธอก็รู้ด้วยว่าหมอนั่นเป็นใคร
A fanatic,
คนบ้าสุดกู่ผู้ก่อการร้าย
a terrorist, a suicide bomber.
มือวางระเบิดพลีชีพ ด้วย
Fuck me. Who's trying to mess with your head now?
ให้ตายสิ ใครพยายาม กำลังปั่นหัวเน่ย
That is why I believe it would be better for you to consider clinical isolation at this stage.
นั่นเป็นเหตุผลที่ฉัน เชื่อว่ามันจะดีกับเธอ ถ้าได้ ดูแลได้รับการดูแล
At least Johnny never whored himself out like you.
อย่างน้อยจอห์นนี่ก็ไม่เคย ทำให้ตัวเองอับอายเหมือนนาย
Are you defending him?
นี่เธอกำลังปกป้องหมอ นั่นเหรอ
Or is that Johnny speaking now?
หรือเพราะว่าจอห์นนี่กำลังพูดอยู่ตอนนี้
Oh, let me guess.
ขอเดานะ
He already tried to take over your body.
เขาพยายาม ยึดร่างเธอแล้วใช่ไหม
You know, just for a little while.
รู้ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะชั่วครู่ก็ตาม
No.
ไม่
Would you, though?
อยากลองไหม
Could be fun.
อาจจะสนุกก็ได้
Johnny?
จอห์นนี่
Kidding, but watch out. Suit's getting ready to talk your head off.
ล้อ เล่นนะแต่ระวังไว้ไอ้เสื้อสูทนี้พร้อมจะปั่นหัวเธอได้ตลอดเวลา
You know what? That's enough.
รู้ไหม
You just playing for time?
พอกันทีนายกำลังถ่วงเวลาฉันใช่ ไหม
Because I can't tell. Are you trying to convince me you're useless?
เพราะฉันก็บอกไม่ ได้นายกำลังพยายามโน้ม น้าวให้ฉันเชื่อ
I mean, in that case, I can just shoot you in the head and save us both some time.
ถ้าอย่างนั้นฉันสามารถ ยิงหัวนายและจบเรื่องได้เลย
Oh, finally.
เฮ้ย ในที่สุด
I will try to help you,
ฉันจะลองช่วยเธอ ดู
if you come with me to Kang Tao.
ที่คางเถากับฉัน
I'll try. Just isn't gonna cut it.
จะลอง ยังดีไม่ พอนะที่จริงฉันเหมือน
Actually, it's almost like you're trying to buy your way in with the Chinese
ว่านายพยายาม เบิกทางเข้า กลุ่มคนจีนด้วยเรื่องของฉัน
at my expense.
Do you even realize how much data is in your head?
เธอรู้ไหม ว่ามีข้อมูลในหัวเธอมากแค่ไหน
Even if I can't help you,
แม้ว่า ฉันก็ไม่สามารถช่วยเธอได้แต่
the data must be saved.
ข้อมูลถูกต้องจะถูกบันทึก ไว้
Well, fuck me sideways.
แม้ว่าฉันจะไม่สามารถช่วยเธอ
What a half-brained gonk.
ได้แต่ถ้าข้อมูลถูกต้อง
He just admitted you're right.
ให้ตายสีปัญญาอ่อนสุดๆเมื่อกี้อ่านผิดนะครับ
Forget Kang Tao.
ลืมคังเถาไปซะ
Got any other ideas?
จะมีไอเดียใหม่
If you think there's anyone else who can help you,
ถ้าคิดว่ามีคนอื่นที่ สามารถช่วยเธอได้
I could give you the blueprints.
ฉันจะทำพิมพ์เขียวไว้ให้
Complete project documentation.
เอกสารโครงการฉบับสมบูรณ์คังเถา
Kang Tao offered quite the sum for it.
เสนอเงินก้อนโต ให้เอกสารนี้ด้วย
You got it with you?
นี่ นายเอาติดตัวมาเหรอ
He's got to. Gonk's fucking useless without him.
มันก็ต้องมี แหละไอ้โง่นั่นทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีเอกสารนี่
V.
วี
Takamura?
ทาคุมะระ
What the hell is he doing here?
เขามาทำอะไรที่นี่
He's got a few questions of his own for you.
เขามี
You play nice, he might even save your ass.
คำถาม 2-3 ข้อจะถามนาย ถ้านายทำตัวดีๆอาจจะ ช่วยนายก็ได้
I'm almost done.
ฉันใกล้เสร็จแล้ว
The blueprints.
พิมพ์เขียวนั่น สมองเลยเหรอ
Better than nothing.
ก็ดีกว่าไม่ ได้อะไรเลย
Long as we find someone fluent in technobabble.
ตราบใดที่เรายังหาคนที่คล่องแคล่วเรื่องเทคโนโลยีบ้าง ซาบูโร่อาจจะยังไม่ตายก็ได้นะ
What'll you do with him?
จะทำอะไรกับเขานะ
I haven't decided yet.
ยังไม่ ได้ตัดสินใจ เลย
Are you serious?
นี่พูดจริงเหรอ
You know me,
เธอก็รู้จักฉัน นี่
I can be impulsive.
ฉันหุนหันพลันแล่นอ่ะ อ้าวเรียบร้อยมึง
He's all yours.
เขาเป็นคนนายแล้ว
I'll give you two some space.
ฉันจะให้พวกนายได้คุยกัน
I hope we can come to an understanding.
ฉันหวังว่าเราจะเข้าใจกันได้นะ
That is certainly in your best interest.
นั่นคือเหตุผล ผลประโยชน์ที่ดีที่สุดของนาย
V, I will remember this.
วี ฉันจำเรื่องนี้ไว้
Ah, this heat.
ร้อนชะมัด
My throat is
คอฉันแห้งเป็นผลลงแล้ว อ้าว
We did not
วียังไม่ได้เอาน้ำให้ดื่มอ่ะ
What the?
เอา
Unacceptable.
รับไม่ได้ผิดมนุษย์มหัน
Fuck!
เวนเอ้ย
That is not.
นั่นไม่ใช่ผม
You will see the
เดี๋ยวคุณจะเห็นความแตกต่าง อะไรวะ
I will give.
กูออกมาเร็วเกินไปเหรอ
No.
ไม่จำเป็นหรอก ไอ้จอนนี่
Sit down, goddammit!
นั่งลงสิ ให้ตายเถอะ เรากำลังจะตายอ่ะ
That the biochip?
นั่นไบโอชิปเหรอ
Oh, of course it's the damn chip.
ก็เป็นเพราะไอเวนชิปนั่นแหละ
My silver handosis is clearly incubating.
เริ่มออกอาการโรคซิลเวอร์แฮนด์แล้ว
That a pointed finger I hear in your voice?
น้ำเสียงแบบนั้น เธอกำลังโทษฉันใช่ไหม
Fuck!
เวนเอ้ย
That was your ticker.
นั่นมัน หัวใจของเธอนั่งลงแล้วพักผ่อน
Sit and rest.
ซะฉันไม่อยากให้เธอ
Don't need you flatlining while we got a job to do.
ตายตอนที่เรามีงาน ต้องทำ
Blah, blah, blah. Fuck Arasaka, blah, blah.
อาราสกะเฮงซวยทำลายมิโคชิ
Smash Mikoshi.
You really are turning into me.
เธอนี้ ชักจะเหมือนฉันขึ้นทุกที
<sighs> Might be right.
ก็อาจจะจริงนะ
We're bickering like a shriveled old married couple.
เรากัดกันอย่างกับคู่แต่งงานแก่ๆเลยนะ
It's time we let up, let a little trust take hold.
ถึงเวลาที่เราต้อง เพลาๆลงและเชื่อใจกันมากขึ้นแล้ว
Got no idea where I'm going.
ฉันไม่รู้เลยว่าฉันกำลังจะไปทางไหน
Be a living legend.
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
That's all I wanted.
ฉันเคยต้องการแค่นั้น
Feels like I'm barely surviving.
แต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนใกล้ตายทุกที
Test of a person's true value?
อยากรู้ไหมว่าบททดสอบค่าของคนคืออะไร
Death. Facing it,
ความตายไงล่ะเผชิญหน้ากับมัน
staring it down. You still got a chance to be somebody.
เธอยังมีโอกาส สร้างชื่อได้อยู่นะ
Yeah. Maybe.
คิดว่านะ
What was it like
แล้วตอนนายตาย
when you died?
นายรู้สึกยังไง
Was on top of the world.
ฉันเคยอยู่จุดสูงสุด ในชีวิต
Failure not an option, not a thought.
ไม่มีคำว่าผิดพลาด ไม่มีคิดเลย
Till it happened.
จนกระทั่งตอนนี้รู้แล้วว่าความตาย
Death feels real now. It's only now I know it.
ที่แท้จริงมันคืออะไร ฉันเพิ่งรู้สึกตอนนี้
Now, had
ตอนนี้เนี่ยนะ
half a century to come to terms.
มีเวลา ตั้งครึ่งศตวรรษให้คิดไม่ใช่เหรอ มิโคชิ
Mikoshi felt, I don't know,
รู้สึก ไม่แน่ใจแฮะ
like sleep?
เหมือนแค่หลับมั้ง ไม่รู้สึกตัว
Lacked awareness, had no sense of passing time,
ไม่รู้สึกว่า เวลาผ่านไป ไม่เคยจดจำไว้
didn't mark it, did what they wanted to me.
พวกมัน ทำสิ่งที่ต้องทำกับ ฉันจำได้แค่หนาวเย็น
I just remember cold, black void,
ความมืดและว่างเปล่า
fear.
กลัว
Or
หรือว่านั่น
was that your death?
คือความตาย
Mikoshi.
มิโคชิ
Why
ทำไมอาราสกะถึงต้องสร้างมันขึ้นมาด้วย
Arasaka even build it?
If I could only see inside Saburo's head.
ฉันอยากเห็นสิ่งที่อยู่ใน หัวซาบุโร่อาราสกะ
Ha ha.
People can be bought,
คนเราสามารถถูกซื้อหรือถูกล้างสมองได้แต่มีแค่
brainwashed, but it's only in Mikoshi that you can peer inside a soul,
มิโคชิที่ สามารถเจาะจิตถึงจิตวิญญาณของ เราได้แยกชิ้นส่วน
pick it apart,
และปรับ ใหม่ปรับเปลี่ยนใหม่
reprogram it. They've amassed quite a collection.
พวกมันรวบรวมข้อมูลเก็บไว้เป็นชุด
Scary talented runners,
พวกเนตรันเนอร์ฝีมือน่ากลัวหลายคน
soul killed,
โดนขังวิญญาณเผลอๆกำลังควบคุมอยู่
packed away,
ด้วย
probably using them now, probably controlling them.
เรื่องใหญ่จริง
So, ruling hearts and minds,
คือการควบคุมหัวใจและจิตใจคนสินะ
that's what it's about.
ก็เหมือนปกติเลย
The usual.
Corps have always tried to shackle people one way or another.
พวกบริษัทพยายามจะล่ามผู้คนไว้ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง แต่ความ
Saburo's ambition is greater.
ทะเยอทะยานของซาบูโร่ยิ่งใหญ่ กว่า
He's out to control humanity.
เขาต้องการควบคุมมนุษยชาติ
Well, I think I get why you detest the place.
พอเข้าใจแล้ว ว่าทำไมนายถึงเกลียดที่นั่น
Shouldn't exist.
มันไม่ควรมีอยู่
Of all the destruction and pain Corps wreak round the world, what happens at Mikoshi is worst.
ในบรรดาการทำลายล้างและ ความเจ็บปวด ที่บริษัทชั่วๆไปก่อ มิโค ชิเลวร้ายที่สุด
Know why?
ดูไหมว่าทำไม
'Cause you're trapped there forever.
เพราะนายจะโดนขังไว้ไม่จบไม่สิ้น
It's eternal.
อยู่อย่างนิรันดร์
No, nothing's eternal.
ผิดไม่มีอะไรเป็นนิรันดร์จิตวิญญาณในมิโค
And for the psyches in Mikoshi, no such thing as the passage of time.
ชิก็ไม่รู้สึก ด้วยซ้ำว่าเวลาผ่านไป
Worse things when they switch up your identity,
สิ่งที่ แย่ที่สุดคือตอนนี้พวกมันสลับร่างของเธอ
and you never even know you've become someone else.
แล้วเธอจะไม่รู้เลยว่ากลายเป็นคน อื่นไปแล้ว ก็กลายเป็นมึงไง
Corps have already taken the world for their own.
บริษัทนี้ มันยึดครองโลกไปแล้ว ตอนนี้มันจะมายึดพวกเราต่อ
Now they're coming for us.
Realize what you're doing to me
เพิ่งนึกได้ว่านายก็ ทำกับฉัน
is what
เหมือนที่อาราส กะกำลังทำที่มิโคชินี่
Arasaka's doing at Mikoshi.
Yeah, I know.
ใช่ฉันรู้ เพราะงั้นฉัน
That's why I'm gonna fix it.
ถึงหาทางแก้ปัญหาอยู่
Let's move. Get back to work.
ไปกันเถอะ ได้เวลาทำงานแล้ว
Let's do.
จัดไป นั่งรอ1วัน เอ้า เดี๋ยวมันถูกอ่ะ อ๋อ เราต้องไปเตือน ไอ้นั่นนะครับ ขอดู quest แป๊บนึงนะครับ เหลือ quest เดียวนะครับ ยังไงก็ต้องทำ แต่ว่า fast travel มันอยู่ไหนเนี่ย คาวาโกะไม่รับ เอาเป็นว่า quest หลักมันไม่ยอมมาสักทีนะครับ ไม่ว่าจะนั่งสมาธิ ไม่ว่าจะเดินเล่น มันก็ไม่มาสักที ขอจบ part ลงเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า หรือไม่ก็ตอนที่ quest หลักผมมันเปิดให้เล่นแล้วนะครับ เอาเป็นว่า part นี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ